สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 กันยาค่ะ 2564 นะคะ หลายท่านก็คงจะมีเลข ในใจนะคะ เอาไว้เป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมนะคะ สาวดำมั่นใจเลขในสวนธรรมงวดนี้มากเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ตามที่ เจ้าปู่ท่านพูดเอาไว้นะคะ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ กับแม่ย่าศรี แม่ย่าดอกไม้แล้วก็พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ อาม่า ปู่เจ๊ก และพ่อปู่อนันตนคราชนะคะ ท่านได้บอกไว้คือท่าน พูด บอกตัวเลข ท่านบอกว่าได้มอบหมายให้ย่าตะเคียนที่อยู่ บนบ้านสาวดำอยู่ที่ห้องนอนสาวดำบนบ้านนะคะ เป็นผู้บอก ตัวเลขแล้วก็ พระแม่อุมาเทวีท่านก็ ลงล่างต่อจากพ่อปู่ อนันตนคราชนะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยย่าตะเคียนท่านลง วันนั้นนะคะ อาจารย์ เหนื่อยมากเลยนะคะ เพราะท่านเป็นร่าง แล้วก็ลงต่อด้วยคือย่า ตะเคียนนะคะ ซึ่งท่านได้รับมอบหมายจากพ่อปู่อนันตนคราช คือเป็นท่านตาของสาวดำนะคะ แล้วก็ พระแม่อุมาเทวีที่อยู่กับสาวดำมาตั้งแต่วันที่สาวดำ เกิดเป็นเด็กน้อยมาเลยค่ะนะคะ ตามที่ท่านได้ฟังคลิปของสาวดำตั้งแต่สาวดำเปิดช่องใหม่ๆ และตั้งแต่สาวดำยังไม่ได้รู้จักกับ พระน้องพระหลานเลยนะคะ ยังไม่รู้ ที่ไปที่มาสาวดำก็บอกชัดเจนแล้วเนาะ ค่ะ ท่านได้รับมอบหมายจากพ่อปู่อนันตนคราช ท่านตาอนันตนคราชและ พระแม่อุมาเทวีให้เป็นผู้มอบหมายมาบอกตัวเลขก็คือ50ขอโทษจะ105ค่ะ เลขล่างท่านให้64นะคะ เลขล่างท่านให้64นะคะ อันนี้คือเลขของ ท่านตา นะคะ ก็คือ สาวดำเรียกเป็นพ่อปู่ อนันตนคราชนะคะให้ท่านเข้าใจนะคะหรือท่านตาอนันตนคราชคือซึ่งท่านเป็นพ่อของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะสาวดำก็ เลย เป็นหลานท่านนะคะก็คือหลานท่านนะคะ นั่นนะคะคือเลขก็คือ105บนค่ะเลขละเลขบนนะคะเลขล่างท่านให้64นะคะ แต่มี FC คอมเมนต์มาถามนะคะ ก็ได้บอกซะเลยนะคะว่าจะได้ให้เข้าใจ และท่านก็อย่าลืมนะคะว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้สาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะสาวดำก็บอกทุกๆคนตามที่ พ่อปู่แม่ย่าได้ให้มาหรือท่านตาให้มา แล้วก็ทุกๆพ่อปู่นะคะที่ท่านให้ตัวไหนสาวดำก็บอก แต่ไม่ก็ได้การันตีว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทีนี้สาวดำก็มีข่าวจะมาบอกแฟนคลับนะคะสำหรับท่านใดที่ใช้ครีมของสาวดำนะคะตอนนี้ คุณหมอได้ให้มาแล้วนะคะ ค่ะสาวดำจะบอกท่านนะคะว่าสาวดำโทรไปถาม ว่า ให้ครีมได้หรือยังเพราะครีมสาวดำหมดนะคะแล้วก็สาวดำก็ไม่มีใช้นะคะเพราะว่าของสาวดำเอาไว้เยอะแต่ว่า FC ที่ไม่มีได้ ขอซื้อมาสาวดำก็ให้นะคะคือให้กับ FC ไปนะคะคนละ2ชุด3ชุดตั้งแต่ตอนโน้นน่ะ ก็หมดคือสาวดำหมดนะคะสาวดำไม่ได้ทามาประมาณ ไม่ได้ทามาประมาณ10 กว่าวัน20 วันแล้วล่ะค่ะ นะคะสาวดำก็เลยโทรไปถาม คุณหมอค่ะ สาวดำท่านบอกว่า สั่งได้แล้ว สาวดำก็เลยตัดสินใจสั่ง มา100 ชุดนะคะสั่งมา100 ชุดแต่ว่าของจะมาถึงวันที่ ของจะมาถึง ประมาณวันที่ วันนี้วันที่8เนาะ ของมาถึงวันที่10นะคะวันที่10ค่ะ2 วันของมาถึงวันที่10ก็เลยบอก FC นะคะท่านใดที่อยากจะได้ครีมเหมือนที่คุณแม่ใช้อยู่เนี่ยนะคะที่เราใช้กันเป็นประจำเนี่ยนะคะ ก็ให้ add ไลน์มาแล้วก็ ส่งเงินมานะคะ ส่งเงินมานะคะ แล้วก็ส่งสลิปมา add ไลน์เข้ามาค่ะหรือคนไหนที่มีไลน์อยู่แล้วเคยสั่งแล้วก็ สั่งมาได้เลยนะลูกเพราะตอนนี้ครีมคุณแม่สั่งไปแล้ว100 ชุดก็คือวันได้วันที่10นะคะวันนี้วันที่8คุณแม่สั่งวันนี้แหละค่ะ ให้คุณหมอส่งมาให้ก่อนนะคะ ตามที่ คุณแม่ได้บอกลูกไว้เนาะก็คือ ก็ทำอะไรก็ต้องก็ชัดเจนมีหลักฐานชัดเจนค่ะท่านผู้ชมนะคะอ๋อทำไมกล้องมันมืดตื้อๆแบบนี้เนี่ย นะคะ ทำไมกล้องมันมืดแบบนี้ล่ะลูกคุณแม่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณแม่จอดรถดูก่อนนะคะว่าทำไมกล้อง นี่มันเป็นกลางวันแต่ทำไมกล้องคุณแม่ถึงมืด มีคุณแม่หันกล้องผิดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะคุณแม่ดูก่อนนะคะว่ามันไปทางไหนมันถึงจะไม่มืด อ้าว เอามัน ต้องแหงนหน้าแหงนตาไปทางไหนเนี่ยขอโทษนะคะ อ๋อทำไม มันมืดแบบนี้ล่ะคุณแม่ก็เลยงงเลยนะเนี่ย ทำไมมันมืดตื้อๆแบบนี้ล่ะลูกมันนี่ เนาะแล้วคุณแม่ก็อยู่มันนี่มันเป็นกลางวันเนี่ยทำไมมันมืดเนี่ย นะคะเอา หันไปทางไหนเนี่ย อ่ะ ค่ะ โอเคอันนี้ก่อนนะลูกนะให้มันผ่านอันนี้ก่อนเดี๋ยวคุณแม่ จัดนี่ไม่เป็นแน่ๆเลยโอ้ยมาสร้างว่าแต่เนาะแบบนี้เนาะ ก็ยังค่อยมืดจังสี่ตั้งกล้องจังไดมันคือมืดจังสี่ มันไปทางใดมันจังสิบ่มืดพี่น้อง โอ้ย นั่น ก็ยังมืดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มืดอีเลียท่านผู้ชม ไปทางใดก็มืดคือเก่านั่นก็เป็นจังซั่น มืดหมดหลายเห็นไหมพี่น้องเอ้า มืดก็มืดจังซี่ไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเอามืดไปก่อน เอามืดไปก่อนจ้ะเดี๋ยวให้หมดคลิปนี้หมดก่อน ค่ะสำหรับFC ของสาวดำนะคะ ที่ใครอยากจะได้ครีมนะคะที่คนที่เคยใช้แล้วก็คงจะรู้ผลนะคะว่าใช้ดียังไงนะคะ ก็มี FC บอกว่า มาอยู่ในรถก็ไม่ต้องไอ้นั่นก็ <laughs> ไม่ต้องไอ้ใส่แต่คุณแม่ลงไปแล้วก็ลืมอ่ะลูกลืมใส่ก็เลยใส่มันติดซะเลย จะได้ไม่ต้องลืมแม่ลงไปแล้วก็ลืมเดินกลับมาอีกเนาะลูกเนาะ อย่าลืมนะคะเลขที่สอนทำอ่ะนะคะ น้องน้ำเตยก็ยังปู่เกี้ยงยังไม่เห็นมาบอกเลยนะคะมีแต่เลขฝันเขานั่นแหละ ที่ว่าเขาบอกว่าฝันว่าเขาบอกว่า คุณย่า น้ำเตยฝันว่าเลขออก068เลขล่าง42นะคะ มีแต่เลขฝันเขานะคะ โอ้ พ่อปู่ปฏิยางไปใส่น้อนี่เนาะ พ่อปู่อีกองค์นึงปฏิยาง ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะนี่เนาะอ๋อเพิ่นบิณฑบาตมาได้ ค่ะ เพิ่นบิณฑบาตไปทางไหนมาทางไหนเนาะนี่พ่อปู่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ FC ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ตัวเลขสาวดำแม่สาวดำบอกไปแล้วนะคะ ตามที่แม่สาวดำจำได้นะคะคือ เลขในสวนธรรมเนี่ยนะคะมันจะเป็นเลขที่ห้วย จังไหนนี่ โอ้ยมานอนข้างกลางถนนเลยนี่ เข้าไปแม่ลูกเอ้ยมานอนกลางถนนเดี๋ยวเขาจะเหยียบเอาเด้ลูกเอ้ยน้องหมา ค่ะ หนึ่งพ่อปู่ศรีสุโธของเราให้479นะคะเลขล่าง45นะคะ อาม่าให้467เลขล่าง อาม่าให้476เลขล่าง67อาม่านะคะ ปู่เจ๊ก ให้859นะคะ น้องกุมาร อ๋อไม่ใช่สิ เลขน้องเลขไอ้ไข่เลขทูบไอ้ไข่ ก็คือ895นะคะ แล้วก็เลข ปู่องค์อาจย่าดอกไม้150และ479นะคะ เลขน้องหนามเตย068เลขล่าง42ท่านผู้ชม นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ มีเท่านี้นะคะ แล้วก็เลข พ่อปู่อนันตนาคราช และเลข พระแม่อุมาเทวีท่านให้แม่ย่าตะเคียนที่อยู่บนบ้านเป็นคนบอกก็คือ105เลขล่าง64นะคะ หมดแค่นี้ค่ะเลขสาวดำจะจำได้ทุกท่านเลยค่ะที่เป็นเลขในสวนธรรม ก็จะมีเลขเฉพาะในสวนธรรมนะคะเลขพ่อปู่โอเล่ ยังไม่ได้นะคะถ้าได้แล้วท่านก็จะให้มาท่านบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เลขปู่เกี้ยงค่ะสรุปแล้วก็คือเหลือว่าปู่เกี้ยงกับปู่โอเล่ ถ้าท่าน ไม่ได้ให้ก็คือหมดมีเท่านี้นะคะ จำได้ไหมคะจำได้ไหมสาวดำจำได้แม่นเลยอยู่ในหัวสมองเลยนะคะ เลขปู่ศรีสุโธพ่อปู่ศรีสุโธให้497เลขบนเลขล่างท่านให้45และเลขอาม่าท่านให้476เลขล่าง67ปู่เจ๊ก ท่านให้859 ไม่มีเลขล่างนะคะแล้วก็เลขน้องเนาะเลขไอ้ไข่เลขทูบไอ้ไข่ ก็คือ895นะคะ นะคะแล้วเลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็คือ150ท่านให้6ตัวนะคะงวดนี้ แล้วก็479ค่ะ นะคะ เลขน้องหนามเตย068เลขล่าง42เห็นไหมคะสาวดำจำแม่นนะคะ จำแม่นนะคะ หมดแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลมีแค่นี้ค่ะ เหลือเลขตาเกี้ยงกับเลขพ่อปู่โอเล่นะคะ น้องหนามเตยยังไม่ฝันนะคะเลขตาเกี้ยงนะคะโอ้ ยังไม่ได้มาบอกน้องหนามเตยค่ะปู่เกี้ยงเขาอะนะคะ แล้วก็เลขพ่อปู่โอเล่ก็ยังไม่ออกไม่คลอดเลยค่ะงวดนี้ยังไม่เห็นยังเงียบๆอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ นะคะสาวดำในสวนธรรมสาวดำในช่องสาวดำมีเลขอยู่เท่านี้นะคะ ค่ะก็ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะสาวดำก็ย้ำอยู่ประจำค่ะ ทั้งพูดทั้งย้ำจนสาวดำนี่จำได้ทุกเลขเลยค่ะ นะคะจำได้ทุกเลขเลยขอให้ FC ของสาวดำ มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนนะคะ แต่สาวดำมั่นใจค่ะ ในงวดนี้สาวดำมั่นใจในเลขในสวนธรรมค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกของพ่อปู่ไหนนะคะไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนค่ะไม่รู้จริงๆเพราะว่าเลขในสวนธรรมงวดนี้พ่อปู่แม่ย่าให้มานี่เลขสวยมากค่ะท่านผู้ชม ให้มาตั้งแต่ก่อนเพื่อนกันเลยนะตั้งแต่ให้ตั้งแต่วันที่2ที่3ที่4ที่5มา แล้วก็มา6วันนี้วันที่เมื่อวานนี้วันที่7วันนี้วันที่8ไม่มีนะคะถ้าไม่มีตัวเลขจากสวนธรรมสาวดำก็ไม่ได้บอกนะคะ เลขสาวดำ เลขสาวดำมีเรื่องที่จะบอกท่านเมื่อวานนี้ปูนะคะปูเดินมาหาสาวดำเลยค่ะตรงดิ่งมาเลยนะคะช่างก็ทำงานอยู่ แล้วก็ อาจารย์ท่านก็นั่งอยู่นะคะก็มีเลขมาหาขอโทษก็มีปูมาค่ะปูนานะคะ เขาก็เดินตรงมาหาสาวดำเลยสาวดำก็บอกว่าถ้าจะมาให้โชคให้ลาภ ก็ให้ตรงมาหาสาวดำเลยสาวดำพูดอย่างนี้ ค่ะอยู่ไกลๆนู้นแล้วก็ตรงดิ่งดิ่งดิ่งมาหาสาวดำแล้วก็มาหมอบอยู่ตรงสาวดำค่ะ พระอาจารย์ก็บอกเอาโยมพี่ ใช่แล้วใช่แล้วสัน ทีนี้พอสาวดำมองไปที่หลังปูนะคะ เป็นเลข64ชัดเจนเลยสาวดำก็บอกพระอาจารย์ดูแต่ว่า หยิบโทรศัพท์ไปถ่ายไม่ทันนะคะ แต่ว่ามันเป็นดินทรายเป็นดินทรายที่อยู่บนหลังปูนะคะเป็นเลข64 6เป็นเลข 440ค่ะ40ค่ะขอโทษเป็นเลข40พอมาใกล้ๆสาวดำเป็นเลข46ค่ะท่านผู้ชม พอหลังจากนั้นสาวดำไปหยิบโทรศัพท์ว่าจะมาถ่าย แล้วน้องปูนะเขาก็เดินมาถึงสาวดำเลยแล้ว ทำไมสาวดำถึงรู้ว่าเป็นทรายเพราะเขามาถึงสาวดำแล้ว ทรายไอตัวเขาน่ะโดนผ้าโดนผ้าถุง โดนกางเกงสาวดำค่ะโดนกางเกงสาวดำที่นั่งอยู่นั่นน่ะทรายก็เลยหลุดออกหมดเลยก็เลยถ่ายไม่ได้ ทีนี้สาวดำก็เลยเอ้า พระอาจารย์ทำไมเลขหายไปล่ะก็ถึงรู้ว่าเป็นทรายแต่ชัดมากค่ะ40 40นะคะมาใกล้ๆเป็น46แล้วก็ปูน่ะมาถูกกางเกงสาวดำทรายก็หลุดออกไปถึงรู้ว่าเป็นทรายค่ะ สาวดำก็เลย ก้มลงไปมอง พอก้มไปมองปุ๊บเห็น537เมืองเกิ้งเลยค่ะ พอสาวดำเห็นปุ๊บสาวดำก็อุ้ย อุ้ยเลขสวยจังเลย537พอสาวดำพูดอย่างนี้แหละค่ะ เลขก็จางๆไปจางไปจางไปแล้วหายวับไปเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะคะแต่ถ้าใครรู้ว่าสาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมาก็คงจะเข้าใจเนาะแต่สาวดำก็เห็นอย่างนั้นจริงแต่ไม่ได้การันตีหรือบอกว่ามันจะออกนะคะเล่าให้ฟังเฉยๆ ค่ะขอให้ FC ของสาวดำทุกๆท่านมีความสุขนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเงินมาคนละ100คนละ50 40 30ก็มี <laughs> นะคะ เป็นน้ำใจอันประเสริฐสาวดำนี่ชื่นชมน้ำใจของท่านมากเลย บอกแล้วก็พิมพ์มาว่าให้ช่วยซื้อหินทำถนนนะคะ วันนี้ไม่รู้จะเข้าไปได้ไหมนะคะ หินก็ยังไม่พอท่านผู้ชมหิน ที่เททางนะคะก็ยังไม่พอท่านผู้ชมยังเหลืออีกเยอะค่ะ นะคะ คิวละ750 บาทเป็นถนนโอ้ยเป็นหินไม่ใช่หินคุกค่ะ เป็นหินที่เขาเอามาผสมกับ ทรายนะคะเอามีแต่หินล้วนๆค่ะมันก็เลยแพงนะคะก็ได้แค่ทีละ รถสองรถไอ้ทีละคิวสองคิวค่ะก็ต้องรอให้มีปัจจัยถึง3คิวนะคะเขาถึงจะมาส่ง3คิวถึง5คิวค่ะเขาถึงจะมาส่งค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ